ขียวต่อไปจะทันไหมก็น่าจะ ตามท้องเรื่องรถพี่ด้านซ้ายมือของเรานี่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮานะครับ มาต่อกันนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะบนทางหลวงหมายเลข 304 ตรงนี้ปราจีนบุรี ผมอยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะเข้าเขตไปยัง อำเภอพนมสารคามนะ เป็นคลิปต่อจาก แยกเขาหินซ้อน มาดูว่างานขยายถนนหรือทำถนนสร้างสะพานแบบถนนสายนี่โหอลังการมากๆเนี่ย ถ้าเลี้ยวขวาไปก็เดี๋ยวเราจะไปปาเอ้ยแต่เราไม่ไป ผมไม่ไปปราจีนก็คือถ้าเบี่ยงออกขวาคือไปปราจีนนะท่านผู้ชม นี่คือสะพานข้ามแยกที่จะไปปราจีนนะไปที่ไปปราจีน เราตรงไปอยู่นะฮะ ไปดูว่างานขยายถนนเป็นไงบ้างโอ้โหคันนี้คืออะไรนี่เป็นไอ้ BM หรือเปล่าน่าจะเป็น BM นะไปแล้วอย่างเร็วเลยไอ้ย้อนแสงยังหน่อยนะท่านผู้ชม ท้องฟ้านะ ดูเป็นแบบสลัวสลัวสักหน่อย ถนนแถวนี้เดี๋ยวดีมากเลยเป็นคอนกรีตหมดเลยท่านผู้ชมเป็นคอนกรีตหมดเลย ผมมีถนนดำจักหน่อยเลยนี่โห แล้ววิ่งแบบนิ่มๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ตรงนะ เป็น ทางหลวงหมายเลขน่าจะเป็น 304 นะตรงนี้ ถ้าผิดขออภัยนะฮะ ด้านซ้ายมือนี้เป็นปั๊มมหาชนนะครับเขาเรียกปั๊ม10 บาทนะครับทำไมถึงเรียก10 บาทก็ไม่รู้นะฮะ พนมสารคามนะครับ ไม่ใช่มหาสารคามนะครับ คืออำเภอพนมสารคามอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี แม่นบ่ล่ะ พนมสารคามบ่แม่นอยู่ฉะเชิงเทราบ่เอา <laughs> น่าจะอยู่ฉะเชิงเทราแหละผมว่านี่ โอ้ผิดขออภัยด้วยครับ ผิดขออภัย นี่มาดู บรรยากาศบนท้องถนนกันต่อ นี่ก็ใหญ่โตกว้างกว้างใหญ่ไพศาลกี่เลนไม่รู้12เลยเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมานะพี่ นี่ ก็ ทางหน้าเป็น สี่แยกนะ เป็นสี่แยกพนมสารคาม สี่แยกพนมสารคามนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหนนี่ไม่แน่ใจ แต่เราตรงนะ เราจะตรงนะครับท่านผู้ชม อยู่เลนนี้แล้วกัน ถ้าจะตรง เลี้ยวซ้าย เบี่ยงซ้ายก็คือเบี่ยงซ้ายเราไปอำเภอ สนามชัยเขตแล้วตรงไปฉะเชิงเทราเลี้ยวขวาอำเภอราชสารนะฮะนี่ บรรยากาศท้องฟ้าก็ สดใส ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นเมฆหมอกนะท่านผู้ชม เป็นเมฆหมอก รถติดสะสมก็รถเยอะนะ บริเวณนี้ยิ่งช่วง วันหยุดหรือเทศกาลอะไรเนี้ยติดแน่นอน ไม่แน่ข้างหน้าผมว่าเจ้าหน้าที่เขาจะทำสะพานข้ามแยกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นสี่แยกข้างหน้าเนี่ย น่าจะเป็นทำเป็นสะพานข้ามแยกหรือยังไงนี่ไม่แน่ใจแต่ไฟแดง ทางตรงนี่ไม่ถึงนาทีนะฮะ นี่ป้ายเล็กๆก็บอกว่าถ้าออกซ้ายไปตำบลเกาะขนุนไปอำเภอราชเสไอสนามชัยเขตอำเภอแปลงยาวได้นะ แล้วถ้าเลี้ยวขวาล่ะ ก็ แยกเขาเรียกแยกพนมสารคามนะท่านผู้ชมรถเยอะมากรถเยอะมากนี่ นี้ ก็จะเป็น บีบคอขวดนะท่านผู้ชมเพราะว่าพอเลยสี่แยกตรงนี้ไปนะก็จะ เบี่ยงออกซ้ายนะฮะแล้วก็จะเบี่ยงออกซ้ายเพื่อที่จะไปวิ่งอีกเลนหนึ่งนะฮะ อุ้ย ครับ เห็นไหมไม่ทันนะครับเพราะว่ารถ มาทั้งหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวามาบีบเอาเลนหลักเอาซะเลนหลักไปไม่ได้นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ไปไม่ได้นะฮะไม่ไปนะฮะ นี่ด้านซ้ายมือปกติวิ่งไม่ได้นะฮะนี่ ไม่ใช่เลนถนนนะครับดูพี่เขาเบี่ยงมา นี่เสร็จแล้วไฟเขียวต่อไปจะทันไหมก็น่าจะ ตามท้องเรื่องรถพี่ด้านซ้ายมือของเรานี่อ่ะ เขาออกตัวช้ากว่าเรา เพราะมันเป็นไหลทางนะเนี่ยเห็นไหมเราออกมาแล้วก็จะต้องเบี่ยงออกซ้ายอย่างนี้นี่เบี่ยงออกซ้ายอย่างนี้ ก็วิ่งตรงไปเหมือนเดิมนะเพราะว่าทางหลักยังใช้ไม่ได้ทางหลักเจ้าหน้าที่เขากำลังทำนะฮะให้เป็นถนนแบบไหนไม่รู้ ต้อง รอผมอัปเดตอะรอถนนไทยแลนด์มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆท่านผู้ชม อยากเห็นก็ต้องกดติดตามไว้นะผมมาบ่อยอยู่นี่เห็นไหม ด้านขวามือก็ยังทำอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะทำในรูปแบบไหนออกมาแบบไหนนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นลูกเนินดูดิ บึ้ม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 โอ้โหเป็นเนิน แสดงว่าอัดไม่แน่นแน่นอนเลย อาจจะทำเป็นถนนคอนกรีตเหมือนกันท่านผู้ชมด้านเลนหลักนะ แต่ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรใช้เวลาอยู่พอสมควร นี่เราเบี่ยงออกมาสักพักเราก็ เลี้ยวเข้าคืนละ นี่เลี้ยวเข้าคืนแบบนี้นะฮะ อุ้ยแบบมันสาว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  โอ้ อุ้ย ว่ามันสาวพยาบาลสาวขายเป็นตายเนี่ยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็ตรงนี้ทำสะพานข้ามแม่น้ำอุ้ยน้ำขึ้นท่านผู้ชมนี่น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น อุ้ยขึ้นก็จะฮอดท่วมโรงพักแล้วว่าไม่ใช่ท่วมโรงพักซะบ่โอ้ โรงพักพนมสารคาม นี่โอ้ถนนก็ประมาณนี้เอ้ยมีรถชนกันบอกหรือว่ายังไง ไม่ใช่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 รถชนกัน เป็นรถเจ้าหน้าที่นะครับ เมื่อสักครู่ นี่พอเลยสพอสพโอ้ยอย่างน้อยเลยสอนอ สถานีตำรวจภูธรพนมสารคามมาก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลย จากปกติก็เป็นถนนดำถนนลาดยาง ถนนยางบักตอย เอออะไรนี่อะไรนี่ อะไรนี่พี่เขาขึ้นมาบึมบึมเขาจะอ๋อเขาจะขึ้นมากลับรถแบบนี้เลยนะ เขาจะมากลับรถตรงนี้ แต่เขาขึ้นมาแบบโอ้โหบ่เกรงใจรถน้อยเลยนะ อันตะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือขึ้นมาแบบนั้นก็ชิบหายกันพอดีแหละ ผมว่า <laughs> ขออภัยพูดคำหยาบ ก็ขึ้นมาดุงๆก็พี่ก็น่าจะรอให้รถบางๆสักหน่อยแล้วก็ขึ้นมา อันนี้เราก็ขึ้นมาบึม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 รถหน่อย เห็นว่ารถเล็กก็ให้เกียรติเขาน้อย บางทีเขาชนมาก็ซวยกันอีกนะ เกิดอุบัติเหตุก็วุ่นวายกันอีกนะขับรถเดินทางปลอดภัยทุกท่านนั่นแหละครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนรถใหญ่รถเล็กพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลย นี่อัปเดตให้ดูถนนนะฮะท่านผู้ชมกับถนนไทยแลนด์นี่แหละกดติดตามไว้เพื่อที่ไม่พลาดสถานที่หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าถนนไทยแลนด์ทั่วประเทศไทยตอนนี้ผมยังไปไหนไกลไม่ได้ ให้โควิดมันซาแบบ100% 1000%เดี๋ยวจะออกไปตระเวนถ่ายไปทั่วประเทศไทยเลยภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเฮ้ยมันเป็นถนนไทยแลนด์เหรอเลยแบบว่าไปฮอดประเทศลาวมันเป็นถนนอาเซียนเหรอได้บาทนี่เฮ้ยเอาล้อถ้าติดตามรับชม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พนมสารคามถนนไทยแลนด์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็มารายงานให้ทราบประมาณนี้สวัสดีครับ